สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราเนี่ยจะมาออกแบบคอลเลกชันที่มันแบบ เออแต่ต้องรอดูอะว่ามันเป็นแบบไหน แต่อันดับแรกเรามาฝึกเซ็นลายเซ็นของเราก่อน อันนี้คือลายเซ็นเพื่อนเราโฮ โฮเหรออันเนี้ยนี่ไม่ใช่ลายเซ็นเราแต่เราฝึกในคลิปเลยนี่แหละ ฝึกเลยนะคะทุกคน อ่ะ มาต่อนะคะทุกคน มาวาด candy อันดับแรกเลยอาลืมบอกไปนะคะคอลเลคชันออกแบบที่เราจะวาดเป็น candy เมื่อกี้ก็เล็กเกินอ่าเมื่อกี้วาดเล็กเกิน อ่าต่อไปก็มาวาด snack นะคะทุกคนนี่ snack เขียนถูกไหมใคร ถ้าเราเขียนไม่ถูกเมนมาด้วยนะคะทุกคนอ่าต่อไปไปลงสี snack ของเราก่อนเลย อ่ะ snack ของเราก็ขออันเราก็จะเอาเป็นสีน้ำตาลแต่ถ้าใครจะเอาเป็นสีอะไรก็เม้นมานะคะ เราจะไปทำอาจจะไม่ได้ทำอาจจะนะ แต่ ส่วนใหญ่จะเห็นเราอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมแล้วเราจะทำนะแต่บางอันก็จะไม่ได้ทำนะคะคนเพราะบางอันเนี่ยเราก็จะยุ่งนะคะบางบางทีเราก็จะยุ่งนะคะคน อ่ะมาต่อกันเลย วาดเส้นนะคะทุกคนอ่ะมาวาดเส้นกันก่อนเลยนะคะทุกคนอันนี้คือช่วงแรกๆอ่ะมันจะเป็นแค่มันมันจะเป็นสีชมพูเหมือนแคนดง candy นะคะทุกคน ต่อ อ่ะ อ่ะแล้วทุกคนจะไม่น่าเชื่อแน่นะคะทุกคนเพราะคลิปเนี้ยแอบเฉลยเลยว่าสี่นาทีแปดวิเพราะเรากำลังจะพูดเลยว่าคลิปนี้กี่นาทีแต่เผลอปากมันเผลอไปเฉลยก่อนเนี่ยทุกคน เออนั่นแหละ แล้วแม่เราก็หลับอีกแล้วนะคะทุกคนอ่ะแล้วเราก็จะต้องมาขีดเส้นขีดขีดติ๊กขีดตุ๊กขีดใต้นะคะทุกคนแป๊บนึงนะกินน้ำก่อน อ่ะนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เราอะเรานะเป็นเรานะเรานะคือเราเลยนะ เราคนเนี้ยเราคนเนี้ย อ่า ก็ แล้วเราเนี่ยเราเราคนเนี้ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ยทุกคนก็รู้อยู่ใช่ไหม แล้วทำไมเราถึงทำแบบนั้นล่ะแล้วทำไมเราถึงพูดว่าเราเนี่ยเราเราคนที่กำลังพูดอยู่ นะคะทุกคน ก็ไม่รู้อะ <laughs> แต่ไอ สีดำๆที่เราขีดใต้ใต้เป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันมันเป็นสีน้ำตาลนะคะที่เราขีด ส่วนใต้เนี่ยดูก่อนกี่โมงละ แม่บอกว่าหกโมง ครึ่งไปกินขิงเต่าหรอ หมาล่า เต่าได้เลย อันนี้แปดโมงเก้านาที เออไม่ใช่ อันนี้หกโมงเก้านาทีหกโมงเย็นนะคะทุกคน อ่านะ ก็จะได้รู้ไปด้วยเลยนะว่าเราอะลงคลิปกำลังพากย์เสียงตอนไหน แต่ยังไม่รู้นะว่าลงคลิปตอนไหน มีคนทักมาอีกแหละทุกคลิปอะจะมีคนทักมาหมดเลย บางคลิปนะ แต่ส่วนใหญ่จะมีคนทักมาทุกคน เออแล้วเมื่อกี้ทำไมเราวาดอะไรแล้วคือ เรากำลังวาดหัวใจนะคะทุกคนที่ให้มันแบบห่างแตกแยกกันอันทุกคนน่าก็น่าจะเข้าใจนะ ก็มันอธิบายนานอะแล้วคลิปมันก็จะจบแล้วด้วยเนี่ยอ่าจบแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะ ขอให้สนุกกับช่วงสงกรานต์นะคะทุกคน บ๊ายบาย